เห็ดตะไคเด้อจ้ะ ดอกบักงามหนึ่งพี่น้อง อ้าย ตุ่มงามๆ เลยจ้ะ เห็ดตะไคดอกนี่ ล้างได้ มีน้ำพอดีเลย มีอีกดอกหนึ่งบ่เนี่ย
มี
เห็นแวบๆ อยู่พุ่นน่ะ ไกลพุ่นอัน โอ้ มีแต่ดอกใหญ่
ๆ งามเลยเนาะ
จ้ะ ดอกงามอีหลีอ้าย
ต้องคนมาแหละ ฮอยรถ
ฮอยรถเขาเจ้าบ่จอดเบิ่งเนาะ
เขาเจ้าไปทางนี้เขาเจ้าอยู่
จีหน่อยพุ่น นี่จ้ะ จีหน่อย ขาวๆ อยู่พุ่น
มีบ่
ได้ อีกกอเด้อจ้ะ โอ้
ได้อยู่ดอก
ดอกตูมดอกนึงจ้ะ มุมนี้ได้สองดอกเนาะจ้ะ
บ่พอมีให้เก็บอยู่บ่
กะน่าจะมีอยู่อ้ายเนาะ อ้าย พอเป็นดอกตูมอีกแล้วจ้ะ <laughs> บ่งามเนาะ หัวเพิ่นแหว่ง
คนบ่เข้ามาบ่ ได้บ่นี่
ได้อยู่ เบิ่งเก็บ อุ้ย
เอาละ โอ้ เสียดายเด้
ดอกตูมอีกเด้อจ้ะพี่น้อง
กอแดงครับ
ตำหัวกัน คันบ่มาแต่เช้าก็บ่ได้เห็ดเนาะจ้ะ พากันมาแต่เช้า
มาบางหันก็จังหลายมื้อเนาะ เฮามาเนาะ
แม่น สองสามมื้อนี่ละ
คนบ่เข้ามาบ่จังได๋บ่นี่
หมด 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 เต็มอยู่พุ่นน่ะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดกอเด้อจ้ะ ดอกงามๆ เนาะ
จุ่ม บานดอกจูมมาละ
บานดอกจูมแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นเน่าเนาะหั่น ดอกตูมอีกดอกหนึ่งจ้ะ
สามดอกครับผม
ดอกที่สี่บ่ได้ มันก็ โอ้ เพิ่นแม่งกินซื่อๆ อ้าย
ลูกมันนะ
ปาดที่ดอกจีน้อยจ้ะ
หมูบ่ขึ้น
มันบ่ออกโดนแล้วเนาะ
มาก่อน มาเบิ่งมัน กองามครับผม
อ้าย
กอดอกนี้
ทรงคือสิหมานเห็ดกอนะมื้อนี้
งามครับผม
เนาะ สอนขา <laughs> ขาเป็นไงเลย
ไข่ดอกงามครับผม เห็ดก่อแดงครับผม
เท่าใดบ่ ดูส่งแหว่งแท้
ได้อยู่
เอ้ย มันก็ไคอยู่เด้เนาะ ย่างพ้อคุ้มเลย ดอกสองดอกอยู่เด้เนาะอ้าย
แม่น
หาไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ นี่สิมานี่ดอกไม้นี่ บานนะคะ
ยังเดี๋ยวได้ติดดอกบานเนาะ
มาบ่ทันเพิ่นเด้ ให้บอกบ่มาสองมื้อสามมื้อ
มาเมื่อไหร่ก็บานเมื่อนั้น บานก็งามอยู่ดอก
มาแกงแซ่บอยู่ มาพ้อเป็นข้างทางเลยจ้ะ ตั้งเธอเลยอยู่
ย่างผมบ่พ้อ
ย่าง ตอนย่างมาบ่พ้อ เอาข่อยคือมาผิดทางเนาะมัน
โอ้
สองดอกเด้อจ้ะ
โอ้ย พุ่นน่ะ
ปาด สิดอกใหญ่คักเนาะนี่ คันเพิ่นได้อันบานออกมานี่
สองดอกครับผม ตูม
ขนาดตูมยังซ้ำนี่เนาะอ้าย
แม่น
ดอกบักงามจ้ะ โอ้ย น่ะ
งามครับผม ตูม
บานอีกแล้ว
เว้นมื้อหนึ่ง
สอง สอง
สองบ่
จ้า วันที่ 29 กับ 30 เด้ เฮาบ่ได้มา
ไว้ก่อน
แบบใดคือหื้อแท้ ออกยาก
สองดอกครับผม
ตูมๆ จ้าพี่น้อง
งามครับผม ก่อแดงบานดอกหนึ่งครับผม
<laughs> แม่กินขาเพิ่นก่อนอ้าย
โอ้ ดอกบานอีกแล้ว
<laughs> เออ ดอกบาน
บานก็งามอยู่ดอก ได้แกงอยู่ ดอกงามครับผม
คุณตาพี่น้อง
นี่มีสองดอก
บานได้บ่ <laughs> ปาดขา
ได้ไปแกงอายุเนี่ย
เอาไปนึ่งเนาะไอ้
แม่น
นึ่งนะ นึ่งแซ่บ จุแก้วไหม
บ่ออกไปดอกขา ลีดี
โอ้ ดอกงามตัวนะไอ้ ตุ่มๆ จ้ะ
โอ้ย มันมาหา
บานอีกแล้วจ้ะ
ดอกตุ่มๆ กับบ่พอเนาะ
โอ้ย คันมาจังมื้อวานนี่ได้ข่อยว่า
แม่น บ้าน
บานได้บ่
บานได้อยู่ดอก สีมันใสอยู่ สีสดๆ เลยเนี่ย
ฝนตกใส่เพิ่นมันก็เลยสีสด สีเป็นตาแซ่บ
เนี่ย เป็นหนึ่งตัว พอจะดอกบานมานี่พี่น้อง เต็มตาละ
เต็มตาคักๆ แม่นบ่ โอ้ย ตุ่มหน่อยจ้ะ
ดอกบานมาเอาดอกตูม มีดอกบานอีกดอกนึงด้วย ผมได้สามดอกครับผม
พ่อเป็นตะไคเด้อจ้ะ
เอาลงเมือเนาะ
โอ้ย แม่นกำลังสิเมือจ้ะ
ทางไหนพุ่นเนาะเนาะ
มันเป็นหยัง ยานบ่ได้บ่
หาวเยอะเหรอ
แข็งบ่ซั่น สามดอกเนาะจ้ะ หยัง
นะ
ไข่บานเด้อจ้ะ
ดอกนี้
เกือบบ่ได้บ่ไอ้
แม่น แข็งอยู่
ปวด
ขวาเบิ่งขวา
เพิ่นเอาแต่เห็ดคาเด้อพี่น้อง เพิ่นจ่งเห็ดกอไว้เฮา
เอาเห็ดคาซั่นขึ้นมาเห็นแต่ขา
เนาะ แปน ดอกนึงเด้อจ้ะ
จังได๋เฮามาเนี่ย
แอะแอะพุ่นแหละ โอ้ หมานคักมื้อนี้จ้ะ แต่ว่ามันก็ห่างอยู่ดอกเนาะอ้ายเนาะ
ห่างอยู่
จ้ะ นี่ละ เห็ดกอกัน พ่อดีอยู่มื้อนี้ หุ้มละดอกสองดอกอยู่เนาะจ้ะ
เฒ่าถิ่มหลายเนาะ
จ้ะ แม่น เห็ดตะไคเฮาก็ได้มาหน่อยหนึ่งอยู่เนาะ
บ่ได้มาหลายมื้อ
<laughs> มาจอบเห็ดละโงกกะยังบ่ออกเด้อจ้ะ ผู้ใดก็ได้ <laughs> กะจังได๋ค่อยลุ้นกันใหม่เนาะ
มันออกคล้ายๆ กับเห็ดไข่อะไร เห็ดกอ
จ้ะ มันออกเยื่อหั่นนะ มันออกอยู่ตลอดนะจ้ะ อ่ะ คลิปนี้ก็ประจำวันที่ 1 ตุลาเนาะ มื้อเช้านี่ก็บ่ได้สวัสดีเด้อจ้ะ จังได๋ก็ไปตามลุ้นตามชมในคลิปเลยเด้อนะจ้ะ
นี่ล่ะ
หมาน งาม
เต็มตา
จ้า ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ลืมสวัสดีมื้อเช้านี้พี่น้อง
เนาะ อึมครึมอึมครึม ฝนก็สิตกอีกแล้วนี่
เนาะ ไป
เนี่ยทางเก่านี่ล่ะ